ในส่วนของพรรคชาติพัฒนาค่ะก็มีการเปิดศูนย์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ค่ะภายใต้โครงการคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันต้านโควิด -19 ครั้งที่ 2 นะคะโดยก็มีการแจกหน้ากากผ้าค่ะให้กับโรงเรียนประถมศึกษาในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาจำนวน 100,000 ชิ้นด้วยกันโดยที่สำนักงานที่ทำการพรรคชาติพัฒนาอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะเป็นการเปิดศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันต้านภัยโควิด -19 ครั้งที่ 2 โดยนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานพร้อมด้วยนายศักดิ์สิทธิ์สกุลลิคเรศศรีมารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมารวมไปถึงก็มีตัวแทนนะคะจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธิในจังหวัดนครราชสีมาค่ะที่ได้มาเข้าร่วมในพิธีเปิดครั้งนี้ค่ะ
ครับหลังจากที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะฮะได้มีการแพร่เชื้อเป็นวงกว้างทำให้ทุกภาคส่วนครับได้มีการร่วมแรงร่วมใจกันที่จะหาแนวทางในการแก้ไขวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ฮะให้ผ่านไปได้โดยการแพร่ระบาดในรอบแรกครับถ้าท่านผู้ชมจำกันได้เนี่ยทางชาติพัฒนาพรรคชาติพัฒนานะฮะก็ได้มีการเปิดศูนย์เพื่อให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนซึ่งเมื่อสถานการณ์ดังกล่าวหมดลงครับทำให้ศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันต้านโควิด -19 ก็มีการปิดตัวลงไปในช่วงเวลาที่ผ่านมาจนกระทั่งวันนี้ครับได้มีการกลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งในช่วงปลายปีก็คือช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี้เอง
ค่ะ
พบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นจำนวนมากครับส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจอีกครั้งทางพรรคชาติพัฒนาเนี่ยก็ตัดสินใจฮะว่าได้กลับมาเปิดศูนย์ให้ความช่วยเหลือพี่น้องชาวโคราชอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะครั้งนี้ก็มีการแจกหน้ากากผ้านะคะให้กับโรงเรียนในระดับประถมศึกษาในพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอสูงเนินอำเภอขามทะเลสอทั้งหมด 50 โรงเรียนจำนวนกว่า 100,000 ชิ้น นอกจากนี้ก็ยังมีการมอบผ้าห่มกันหนาวค่ะจำนวน 1,000 ผืนให้กับตัวแทนในแต่ละชุมชนเพื่อที่จะนำไปมอบให้กับผู้สูงอายุต่อไปด้วยรวมไปถึงก็มีการปล่อยขบวนรถฟุตทรัคนะคะที่จะเดินทางเข้าไปยังชุมชนต่างๆให้บริการในส่วนของอาหารค่ะให้กับพี่น้องประชาชนที่เขาได้รับความเดือดร้อนมีการให้บริการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตามสถานที่ต่างๆด้วยนะคะก็เพิ่มความสบายอกสบายใจขึ้นนะคะ
เราได้มีการจัดตั้งศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนะครับ ก็มีทั้ง ภาคเอกชนนะครับส่วนราชการแล้วก็พี่น้องประชาชนแล้วก็ พรรคชาติพัฒนา นะครับก็ได้ดำเนินการมาแล้ว1 ปีในช่วงที่เกิดโควิดปี 63 แต่ว่าหลังจากที่ได้มีการ ระบาดรอบ2นะครับ พี่น้องประชาชนก็ได้รับผลกระทบ แล้วก็รัฐบาลก็ต้องการที่จะสร้างวินัยในการดูแลตัวเอง นะครับดังนั้นเราก็เลยได้ดำเนินการจัดทำโครงการ หน้ากากอนามัยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครั้งนี้เนี่ยก็ตรงกับวันเด็กพอดี ก็เลยมอบให้เด็กๆนะครับเพื่อเป็นการสร้างวินัย ก็คือว่าเรื่องหน้ากากนี้ก็นอกจากจะป้องกันในเรื่องของโควิดแล้วเนี่ย มันก็ทำให้ดูแล สุขภาพ นะครับป้องกันในเรื่องโรคระบาดอื่นๆอีกด้วยนะครับ ก็เลยได้มอบหน้ากากทั้งหมดแสนกว่าหน้ากาก ให้กับเด็กๆนักเรียนในจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็เป็นความต้องการนะครับของพี่น้องประชาชน พอเกิด โควิดระบาดรอบ2อยากให้ ทางศูนย์เนี่ยไปช่วยฉีดสาร ในการจัดกำจัดพวก ไวรัสต่างๆฆ่าเชื้อต่างๆฉะนั้นเราก็ได้จัดหน่วยโดยร่วมกับชมรมมูลนิธิต่างๆที่เขามีบุคลากร
ฆ่าเชื้อ
นะครับแล้วก็ไปฉีดตามสถานที่ราชการอย่างวันนี้ก็จะไปฉีดที่ทำการของท่านผู้ว่าที่ศาลากลางจังหวัดนะฮะ
ส่วนราชการ
แล้วนอกจากนั้นแล้วตอนนี้ก็มีผลกระทบ เรื่องเศรษฐกิจนะครับอันเนื่องจากโควิดเนี่ย ก็มีพี่น้องประชาชนประสบปัญหาต่างๆพอสมควรเราก็เลยจัดทำโครงการ รถนะครับที่ไปผลิตอาหารที่เรียกฟู้ดทรัค แล้วก็ไปตามจุดต่างๆที่พี่น้องประชาชนมีความเดือดร้อน วันนี้ก็เริ่มต้นด้วยรถ2คันนะครับก็ไปผลิตก๋วยเตี๋ยว ไปผลิตหมี่โคราชนะครับแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็พอดีในช่วงเนี้ย เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำมากที่โคราชเนี่ยบางทีต่ำ10เลย ผู้สูงอายุนะครับคนเฒ่าคนแก่ก็มีความเดือดร้อน ก็เลยได้จัดทำโครงการมอบผ้าห่ม นะครับวันนี้ก็มอบทั้งหมด อีก 1,000 ผืน
ครับนั่นก็เป็นเสียงของคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภครับอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะฮะอดีตหัวหน้าพรรคชาติพัฒนาด้วยนะครับซึ่งล่าสุดก็เมื่อกี้ได้มีการคุยนะฮะบอกว่ามีการปล่อยขบวนรถฟู้ดทรัคนะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยวันนี้เนี่ยปล่อยไปก่อน2คันนะฮะทางรถฟู้ดทรัคนี่ก็มีการทำก๋วยเตี๋ยวนะทำหมี่โคราชไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของโควิด
ค่ะ
-19 รวมถึงวันนี้แน่นอนครับคุณลนาราเราจะเห็นว่าอากาศของจังหวัดนครราชสีมาเป็นไงฮะหนาวเย็นเลยนะฮะอุณหภูมิช่วงเช้าเมื่อเช้านี้ก็อยู่ประมาณ10องศาก็มีการแจกผ้าห่มให้กับผู้สูงอายุนะฮะ
ค่ะ เย็นค่ะ
1,000 ผืนนั่นก็คือโครงการที่เกิดขึ้นของศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันต้านภัยโควิด -19 ซึ่งในครั้งที่2ครั้งนี้ครับเริ่มให้บริการอาหารตามที่ผมได้แจ้งให้ท่านผู้ชมได้ฟังเมื่อสักครู่โดยมีการเดินทางไปที่ชุมชนราชนิกูลและชุมชนตรอกโรงต้มนะฮะนอกจากนี้ครับยังได้มีการดำเนินการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคจึงได้กำหนดจุดแรกคือศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่มาติดต่อราชการครับซึ่งถ้าหากมีชุมชนโรงเรียนหรือสถานที่ต่างๆที่มีความประสงค์ที่จะฉีดยาพ่นฆ่าเชื้อโรคนะฮะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้หมายเลขโทรศัพท์นะฮะ 044 213 757 ครับ ซึ่งเขาบอกมาอย่างนี้ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเลยฮะนี่จากภาพก็เป็นรถฟู้ดทรัคนะฮะที่มีการบริการโดยศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันต้านภัยโควิด
อืม ค่ะ
-19 ครับ
แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยในช่วงนี้นะคะ
ครับ